ครับผมอ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์กันบ้าง
เออ
พูดถึงเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ส่วนใช่ไหมฮะที่มีการผลักดันสนับสนุนแล้วก็มีการส่งเสริมกันหนึ่งในสิ่งที่ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมและสนับสนุน
ค่ะ
พี่บอลกำลังจะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรไทย
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ดังดังไปไกลทั่วโลกแล้วนะโดยเฉพาะในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ฟ้าทลายโจรนี่เป็นพระเอกเลยนะคะพี่บอล
เป็นพระเอกเลยฟ้าทลายโจรมีกระชายนะฮะมีขมิ้นชันมีมะขามป้อมไพรมีกวาวเครือขาวมีขิงมีว่านหางจระเข้บัวบกนับตรงนี้
อ่า ค่ะ อ่า ใช้หมดเลยอ่ะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเหล่านี้ที่บอลพูดมาเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะเห็นบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเตรียมเดินหน้าเพื่อผลักดันสมุนไพรไทยสู่สาธารณสุขโลกเลยใช่ไหมฮะอืม
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะเพราะว่าด้วยเล็งเห็นถึงสรรพคุณต่างๆแล้วก็ด้วยประเทศไทยเองก็เป็นหับในเรื่องของสมุนไพรด้วยเพราะฉะนั้นจะดีไหมถ้าเราเป็นหับเรามีของดีมีวัตถุดิบดีอยู่แล้วนอกจากใช้กับคนในประเทศแล้วส่งออกไปด้วยสร้างมูลค่าให้กับวัตถุดิบแล้วก็สมุนไพรไทยด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้ววันนี้มีเรื่องราวดีๆครับต้องบอกว่าแขกรับเชิญท่านนี้ฮะมีโอกาสได้มาพูดคุยในรายการหลายครั้งแล้วก็คร่ำวอดอยู่ในแวดวงของสมุนไพรไทยมาโดยตลอดมีประโยชน์มากๆกับสุขภาพร่างกายของเรานะฮะวันนี้ต้อนรับลุงแดงครับคุณมงคลรัตน์ตะวันเดือนนะฮะผู้สืบทอดภูมิปัญญาเรื่องสมุนไพรพื้นบ้านนางแซงเข้าสู่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
Better Future วันนี้มาพูดคุยกันในประเด็นนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
นี่นะฮะต้องเรียนถามลุงแดงก่อนเลยนะครับลุงแดงสบายดีนะครับ
ขอบคุณครับสบายดีครับก็งานช่วงนี้เยอะนิดนึงครับเพราะว่า มีการขยายตัวของสมุนไพรอย่างมากเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
อืม
นี่นะฮะ คำถามแรกเลยทิศทางของเรื่องของสมุนไพรไทยที่จะไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยตอนนี้ตลาดสมุนไพรไทยในประเทศก่อนในส่วนของในประเทศไทยก่อนตลาดภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับลุงแดงครับ
ครับตั้งแต่ สถานการณ์โควิดมา
อืม
ก็ทำให้ทุกคนตื่นตัวครับแล้วก็ ทำให้ ไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับแต่ในประเทศไทยก็ตื่นตัวกันเยอะมากเลยครับเพราะว่าช่วงหลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็จะเห็นว่ามีกระแสอะไรอีกเยอะเลยครับตามมา
ครับ
ทุกคนก็เลยต้องหันมาพึ่งทุกอย่างที่จะหาพึ่งได้ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสมุนไพรของไทยเรามี
อืม
มาอย่างยาวนานนะฮะก็ทุกคนหันเข้ามาสู่สมุนไพรไทยกันอย่าง มากมายเลยครับก็ทำให้กระแสของสมุนไพรของไทยเราได้รับการสนใจเป็นอย่างมากเลยทั้งภายในและก็ต่างประเทศครับ
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้ในส่วนของแน่นอนตลาดไทยเห็นเมื่อกี้ลุงแดงบอกว่ายุ่งมากเลยคึกคักเลยนะคะในส่วนของต่างประเทศเองที่ลุงแดงบอกว่าเขาเริ่มให้ความสนใจกับกลุ่มยาสมุนไพรแล้วก็สมุนไพรเวชสำอางของไทยในส่วนของตลาดต่างประเทศนะคะเขาสนใจตัวไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
คึกคักอืม ครับ
ครับก็เดิมทีก็มันมีหลักๆอยู่แล้วฮะอย่างที่พวกฟ้าทลายโจรกระชายนะครับ
อืม
เยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะดูนิดนึงเกี่ยวกับที่ที่ขมิ้นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็
อืม
อืม
บัวบกนะครับ มะขามป้อม พวกนี้ไปได้หมดเลยครับกระชายดำ แล้วก็กระเจี๊ยบแดงว่านหางจระเข้ล่าสุดก็กัญชากัญชงพวกนี้ก็ได้รับ
อืม
กระแสตอบรับ ดีขึ้นมาเลยครับ
นี่ทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็ให้ความสนใจ
อืม ค่ะ แปลว่าสมุนไพรเหล่านี้ที่ลุงแดงพูดมาเมื่อสักครู่ มีสามารถส่งออกได้หมดแล้วไหมคะ
ครับก็มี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 ออกไปแล้วแน่นอนครับจะเป็นลักษณะของการหอบหิ้วออกขึ้นไปผ่านเฉพาะรายบุคคลยังไม่เป็นอุตสาหกรรมที่ผ่านขบวนการการซื้อแบบเป็นล็อตใหญ่ๆแต่ตอนนี้มันเริ่มต้นเป็น แนวทางที่ดีเท่าที่เห็นนะครับก็เริ่มต้นจากเล็กๆอย่างนี้นะครับพอ ความต้องการมากๆขึ้นก็คราวนี้ก็ต้องเป็นขบวนการการจัดซื้อแบบทั้งระบบก็ถือว่าอันนั้นเป็นความหวังที่จะเราเราจะได้ เป็นศูนย์กลางของสมุนไพร ทั่วโลกเลยครับ
นี่นะฮะก็เราจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเรื่องนี้ ในส่วนของสรรพคุณนิดนึงอยากรู้อยากรู้อยากให้ลุงแดงลองช่วยยกตัวอย่างในส่วนของสมุนไพรที่นำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านสักตัวสองตัวมีอะไรบ้างที่น่าสนใจในตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับคืออันนี้มันเป็นสืบเนื่องกันมายาวนานนะฮะเอาตัวที่ชาวบ้านเขาใช้กันอย่างที่เรารู้จักกันอ่าอย่างฟ้าทะลายโจรเนี่ยใช้กันทุกครัวเรือนนะครับปลูกกันเองก็มีอยู่แล้วครับอันนี้โดดเด่นมากแล้วก็ยังมีพวกมะขามป้อมใบบัวบกพวกนี้ว่านหางจระเข้นี้ได้หมดนะฮะแต่ตัวที่
ครับ เป็นไฮไลท์อ่า ครับ อืม อืม
ขาดการสืบทอดแล้วก็แพร่หลายนะเป็นตัวหลักเลยครับอย่างเช่นถ้าประเทศจีนเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรครับถ้าเป็นสมุนไพร
อืม
ถั่งเช่า
ถั่งเช่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
ยาอายุวัฒนะเขาบอก
อ่าถ้า
โสมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
อ่าแล้วถ้าเรานึกถึงเอ่อ เอ่อโสมนะครับ
อืมเกาหลีอ่ะ
นะฮะหรืออ่าเห็นนะครับตอนนี้ของไทยนะครับของไทยเราก็ต้องหาหาลักษณะอย่างนี้ครับ
อ่า ครับ
เป็นสมุนไพรประจำชาติขึ้นมาเลยครับเพื่อ อ่าเหมือนกับมันจะต่อยอดไปถึงซอฟต์พาวเวอร์เลยครับ ตอนนี้ตัวที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนี่ก็คือนางแซง
อืม อ่ายัง
ค่ะ
นางแซงนี่เป็น
ไงครับนางแซง
ครับนางแซงหรือโลดทนงแดงนะครับ
ครับ
มีขึ้นเฉพาะถิ่นที่เดียวในประเทศไทยที่ให้ตัวยาสูงสุด
ครับ
นะครับจริงๆต่างประเทศรู้จักไหมครับก็มีแหล่งข่าวแจ้งมาครับว่าขณะนี้มีการค้นคว้ากันไปพบว่าทางมหาลัยฮาวาย
ครับ
เมื่อปีสามหกสามเจ็ดเขามาเอา นางแซงตัวนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ไปทำการ
อืม
สกัดแยกสารต่างๆออกมาซึ่งเขารู้ว่ามีฤทธิ์ในการลดการอักเสบทำลายแบคทีเรียอะไรได้เยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ
แล้วก็คนโบราณของเราก็ใช้รักษาพิษงูอะไรพวกนี้นะครับรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นฝีจนมาถึงเป็นเครื่องสำอางเวชสำอางก็ฝ้า พวกฝ้าพวกสิวแต่นี่ย้อนกลับไปว่าทางฮาวายก็ทำไมถึงเดินต่อไม่ได้
อืม ครับ
นางแซงที่ขึ้นอยู่ในบ้านเราเนี่ยครับเขามีฤทธิ์ในการ ไม่ไม่ถูกกับสารเคมีนะฮะคือไม่สามารถ
ครับ
อืม
เข้ากับสารเคมีได้พอเขาไปแยกสารสกัดออกมาไม่ว่าจะเป็นเรดิโอไซด์นะฮะหรือสารอื่นๆที่อยู่ในนั้นนะครับก็ปรากฏว่าเขาจะต้องเอาไปพัฒนาในเรื่องของสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนามาเป็นพวกเครื่องสำอางเวชสำอางใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าธรรมชาติสร้างไว้ว่า สารต่างๆที่อยู่ในนางแซงไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับสารเคมีได้
อื
ก็ทำให้
อืม
ม
โครงการต่างๆเขาเดินต่อไม่ได้แต่ว่าในไทยของเราทำไมใช้ได้ครับก็เพราะว่าเราก็ใช้แบบภูมิปัญญาของคนโบราณแต่ว่านางแซงหรือโรคทะนงแดงนะครับเขาก็มีความเฉพาะของเขาเหมือนกันว่าเขาจะออกฤทธิ์ร่วมกับใครนั้นมีข้อจำกัดตรงนี้ ผมก็ได้ทดลองมาเป็นหลายสิบปีครับกว่าจะพบว่าเขาสามารถอยู่กับใครได้อยู่กับใครไม่ได้ครับ
ครับ
อื
ครับ
ม
เขาสามารถอยู่กับใครได้บ้างอะครับ นางแซงเนี่ยครับ
ครับตอนนี้ปัจจุบันที่เราพบคือเดิมทีคนโบราณใช้น้ำมะนาว กับน้ำสาวข้าว
อืม
นะน้ำมะนาวยังพอหาได้แต่น้ำสาวข้าวปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแล้วนะ
ครับ อืม
ก็มันเลยเป็นข้อจำกัดที่ว่า นางแซงจึงขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนผมมารื้อฟื้นขึ้นมา ครับก็มาพบว่านางแซงเนี่ยปัจจุบันที่เรามาใช้ได้ประโยชน์ได้ดีก็คือ เขาอยู่กับน้ำน้ำมันมะพร้าวไขสกัดจากเม็ดปาล์มมันดีที่สุดมันเหมือนเป็นตำรับยาเลยนะคน
อืม
ค่ะ
อืม
โบราณนี้เอาไปใช้กับน้ำมะนาวหรือน้ำสาวข้าวซึ่งมันก็ยังเป็นพื้นๆแต่พอเรามาใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวไขสกัดจากเม็ดปาล์มเนี่ยครับทำให้ มีฤทธิ์นะฮะมีฤทธิ์ทางยามากขึ้นเพราะมันเป็นตำรับแหละ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นความโชคดีที่เราค้นพบเจอแล้วก็ตัวทำละลายก็เป็นน้ำ
อืม
อาร์ โอ เปลี่ยนจากน้ำมะนาวเป็นน้ำ
ครับ
อาร์ โอ ครับ
อ
อืม
ื
ค่ะแล้วที่บอกว่ามีฤทธิ์ทางยามากขึ้นพอมาผสมกับน้ำมันมะพร้าว
ม
อันนี้มีฤทธิ์ทางยาในด้านไหนคะ
อืม
ตัวนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับที่เราใช้ก็คือสามารถรักษาฝี
ฝี อืม
ได้อย่างอย่างอย่างเฉียบขาดเลยครับหูด
อืม
หูดหูดใช่ไหมหูดที่เป็นครับแล้วก็
อืม
โดยเฉพาะเรื่องแผลกดทับแผลเบาหวาน
อืม
อืม ค่ะ
แผลเหล่านี้ไม่สามารถที่จะหา พวกยาเคมีมา ทำให้แผลนั้นเขาเรียกว่าเต็มตื้นและหายได้แต่
ครับ
นางแซงซึ่งอยู่ใน ตำรับของน้ำมันมะพร้าวและไขสกัดจากเม็ดปาล์มเนี่ยเป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่ คนเอาไปใช้และสามารถที่รักษาแผลเบาหวานที่ทางโรงพยาบาลหรือทางแผนปัจจุบันมีความเห็นว่าต้องตัดแล้ว
ครับ
นะฮะเพื่อรักษาชีวิต
อืม
อืม
ก็ปรากฏว่า ใช้ว่า เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ค่ะ
ที่สามารถทำให้แผลเหล่านี้เต็มตื้นและหายขึ้นมาได้ครับ
อ๋อ เพราะมันช่วยลดการ
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืม
อักเสบด้วยอะเนาะ
ใหม่เลยครับ
อ๋อค่ะ
ช่วยลดการอักเสบต่าง
ใช่ครับลดการอักเสบครับ
ๆอืม
ทีนี้ค่ะ
ๆ ๆ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน หลาย ๆ ท่านน่าจะเป็นเบาหวานนะคะ
อืม ใช่ ๆ ผู้ป่วยเยอะครับ
แล้วก็แล้วก็ผู้สูงอายุก็น่าจะเยอะทีนี้อยากจะทราบสูตรแล้วค่ะว่า
ครับ
เอ๊ะ จะเอานางแซงมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวอย่างไรเพื่อเอามาทาดูแลคนที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
สัดส่วนยังไง อะไรยังไงเนี่ยอืม
ครับตอนนี้เรื่องเรื่องอันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ถ้าทำเองเนี่ยผมผมตอบได้เลยว่าทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องสู่กระบวนการที่ค่อนข้างที่สะอาดและมาตรฐานทีเดียวการใช้การผสมทั้งสามสิ่งเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับมัน
อื ม
ครับ
ต้องใช้
ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่ที่เป็นเครื่องจักรระดับที่ต้องลงทุนสูงนะครับ
อื
ดังนั้นแล้วเนี่
อืม
ม
ยอย่างกรณีน้ำมะพร้าวไอ้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นน้ำมันมะพร้าวที่ไม่มีการใส่สารกันบูดมาถ้าใส่
อืม
ต้องบริสุทธิ์
สารกันบูดก็คือตัวเคมีครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวไขสกัดจาก เม็ดในปาล์มเนี่ยนะครับก็เราก็ค่อนข้าง
ค่ะ
ที่ต้องหาที่มันมันมันสะอาดไปนะครับเรากระบวนการมันต้องทำอย่างนี้ครับเอาสอง
อืม
อืม
สิ่งสองส่วนก็คือน้ำมันมะพร้าวและไขสกัดจากเม็ดปาล์มเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาสู่กระบวนการรวมตัวกันไว้ก่อนเพื่อให้มาเป็น เหมือนกับลักษณะเขียนไขนะครับ แล้ว
อืม
อืม
ก็ เป็นเป็นก้อนขาวๆนะฮะแล้วเราจึงเอาผงของนางแซง
ครับ
เราไม่ได้ใช้สารสกัดมาต้องใช้จากผงเลยเพราะสารสกัดเนี่ย
ครับ
อืม
มีงานวิจัยเยอะเลยครับแล้วผมก็ทดสอบทดลองมามากต่อมากมันไม่สามารถแปรรูปเป็นอย่างอื่นแล้วเอามาใช้ได้แล้วจึงจำเป็นต้องใช้ตัววัตถุดิบของตัวนางแซงซึ่งเป็นผงเอามาจากรากเขาเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาเข้ามาบดอัดตัดซอยย่อยบีบอัดอยู่อย่างนั้นฮะแล้วก็ตัดซอยย่อยทำจนไม่ทราบว่า ปกติผมไม่เห็นหน้าจอมีมีขบวนการที่ผลิตให้ดูนะผมก็พยายามเอาทำให้ดูนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ทำจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็อัดเป็นก้อนต้องไว้อยู่ในรูปของก้อนนะครับ
อืม ครับ
เราเคยทำไปอยู่ในรูปของของเหลว
อืม
อา
ปรากฏว่าพอตั้งทิ้งไว้แล้วเนี่ยเขาจะแยกส่วนครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่มันมันไม่ใช่เป็นสารละลายมันเป็นตัวรากของนางแซงมันก็กึ่ง ยังเป็นผงอยู่นะครับแต่ผงแบบละเอียดมาก
อืม
แล้วพอเราไปรวมกันไว้ในของเหลวเขาก็จะตกตะกอนแยกส่วนเราจึงจำเป็นต้องอัดไว้เป็นก้อนก้อนแข็งแล้วเวลาใช้เราก็ใช้ตัวน้ำ
ค่ะ
อาร์ โอ หรือน้ำค่อนข้างสะอาดที่ไม่มีสารเจือปนห้ามใช้น้ำแร่
ค่ะ
อืม
พวกนี้นะครับมาทำเป็นตัวละลายแล้วก็เอาออกมาใช้ในรูปแบบต่างๆครับ
นี่นะฮะก็ต้องมีเทคโนโลยีขั้นสูงในการที่จะทำด้วยนะฮะในส่วนของสมุนไพรไทยเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเป็นการสืบต่อเรื่องภูมิปัญญามาตั้งแต่อดีตจากบรรพบุรุษของเราเลยนะครับแต่หลักใหญ่ใจความคือขาดเรื่องของการวิจัยใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อา
งานวิจัยต่างๆตรงนี้ฮะส่งผลในเรื่องของการที่จะผลักดันสมุนไพรไทยเนี่ยไปสู่ระดับสากลได้ไหมครับในส่วนนี้ฮะ
โอ้เรื่องนี้จำเป็นมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยวัฒนธรรม
ครับ
นะครับของเรากับทางฝั่งตะวันตกก็ไม่เหมือนกันเราเวลาเนี่ยจะใช้พวกยาพวกอะไรเรานึกถึง บุญคุณของครูบาอาจารย์และนึกถึง วิชาที่ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้เราก็เหมือนกับว่าเราก็มีการไหว้ครูมีการนบน้อม บรรพบุรุษของเราก็ทำให้ทางตะวันตกก็มองว่าเรายังงมงายเป็นไสยศาสตร์เป็นอะไรอยู่นะซึ่งมันเป็นความละเอียดอ่อนในการที่จะทำความเข้าใจตรงนี้งานวิจัยจึงมีผลมากๆเลยครับที่จะอธิบายเขาฟังว่าสิ่งที่เขามองเห็นด้วยตาเปล่านั้นนะมันไม่ใช่นะแต่ด้วยทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาอธิบายเขาฟังได้ว่า
ครับ อืม ครับ อืม
มัน สมุนไพรนั้นน่ะแต่แต่ละชนิดเนี่ยมีสารประกอบอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วมาทำปฏิกิริยาอย่างไรมาจัดการกับโรคภัยไข้เจ็บแต่ละชนิดได้อย่างไรจึงจะต้องอาศัยงานวิจัยนะครับมาเป็นตัวพิสูจน์ทราบทางด้านเอกสารทางด้านวิทยาศาสตร์ให้
อืม
คนภายนอกได้ เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าเห็นแต่ภาพลักษณ์ภายนอกแล้วมองว่าของเราเป็นพวกไสยศาสตร์ไปครับ
ครับ อื
อืม
ม
ค่ะและเห็นว่าตอนนี้เองก็จะมีเรื่องของการสนุนสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้สมุนไพรเข้ามาอยู่ในบัญชียาหลักของภาครัฐมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะลุงแดง
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับผมก็ดีฮะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยแต่ว่าของเรามันมีข้อจำกัดอยู่นิดหนึ่งครับทั้งทุกอย่างมันจะเป็นเหรียญสองด้านหมดนะฮะเหรียญมันเป็นสองด้านหมดเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นของเราเนี่ยมันยังมีวัฒนธรรมสืบทอดกันมาเป็นปัญญาพื้นถิ่นเป็นปัญญาชุมชนเป็นปัญญาหมอพื้นบ้านพวกนี้มันมีความละเอียดอ่อนอยู่มากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็การมาขึ้นเป็นบัญชียาหลักเนี่ยพบมันจะเมื่อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
อืม
การเข้าถึงจะยากลำบากขึ้นไหมอะไรพวกนี้เราคงต้องมาคุยกันอย่าง
ค่ะ อื ม
ทุกๆด้านอย่างละเอียดเลยครับว่าในเมื่อดีอย่างหนึ่งมันก็มีผลกระทบอีกด้านหนึ่งแล้วเราจะทำอย่างไรถึงสองด้านเนี่ยให้เข้ามาได้ได้ประโยชน์สูงสุดทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่การขึ้นบัญญัติมันเป็นบัญชียาหลักผมเห็นด้วยเลยครับเพื่อเป็นความมาตรฐานยกระดับต่างๆครับ
อืม นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราต้องตามกันต่อในส่วนของวันศุกร์นี้เห็นบอกว่าลุงแดงก็จะมีกิจกรรมสำคัญด้วยเป็นงานเกี่ยวกับการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านสมุนไพรให้กับหน่วยแพทย์ด้วยเหรอฮะลุงแดงรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับในวันศุกร์นี้
อืม
อ๋อครับ
ครับครับ
ครับ ขอบคุณเลยครับเรื่องนี้ต้องต้องต้องขอบคุณหลายๆท่านเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ ท่าน ท่านสุขสมอมรดิตนะท่านนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยแล้วก็ คุณยุพาวันอมรดิตนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายประสานงาน ศูนย์สาขาและสมาชิกสัมพันธ์
ครับ
คือผมมีโอกาสได้ไป ต้องกลับไปนิดนึงครับเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดผมมีโอกาสได้ไปบรรยายอยู่ที่สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยแต่นี้ทั้งสองท่านได้เล็งเห็นประโยชน์ที่ผมไปบรรยายก็เลย เชิญมาร่วมงานแล้วก็เปิดโอกาสครั้งสำคัญเลยครับ
ครับ
ในการที่เป็นโครงการสัมมนาวิชาการ
อืม
นะฮะ การเพิ่มศักยภาพด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ของกรมการแพทย์ทหารอากาศนะครับก็มีการจัดสัมมนาอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้เปิดโอกาส นะ ท่านพลอากาศเอกประจินแจ่มตองนะฮะท่านเป็นประธานนะครับก็เปิดโอกาสให้ผมได้ไปแลกเปลี่ยนนะครับถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนสมุนไพรเป็นองค์กรหนึ่งที่ทำให้
ครับ อืม
เป็นที่ยอมรับของสังคมก็เลย
อืม
ได้รับเกียรติอันนี้นะฮะเข้าไปร่วมงาน ในวันศุกร์นี้ครับหากมี ท่านใดสนใจนะฮะ
ครับ
ก็ลองติดต่อดูนะครับเข้าไปรับฟังได้แล้วก็เห็นบอกว่ามีการสัมมนาเปิดผ่านระบบซูมด้วย
อ
ถ้า
ืม
อืม
ถ้าอยู่ไกลๆมาไม่ได้เนี่ยนะฮะลองเข้าไปดูใน
มาไม่ได้ก็ ดูในซูม
ครับไม่ทราบว่ามีใบโบชัวไหมที่ผมสั่งส่งเป็นเขาเรียกว่าใบ
มีมีครับเมื่อกี้ขึ้นขึ้นขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมแล้วฮะ
อ่าฮะลองลองทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้
อ่า
เผื่อท่านที่สนใจมาไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะเรากำลังเดินหน้าสมุนไพรไทยเข้าสู่ระบบที่มาตรฐานขึ้นครับ
ครับ อืม นี่ งานดีมากๆเลยนะฮะ ก็วันศุกร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะฮะ ที่โรงพยาบาลทหารอากาศศรีกัน กรมแพทย์ทหารอากาศนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะใครสะดวกก็สามารถไปได้นะคะรวมถึงถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางไปก็สามารถรับชมผ่านซูมได้ด้วยนะคะ
ครับ ในช่วงท้ายๆตรงนี้ครับ ลุงแดงอยากให้ลุงแดงพูดถึงเรื่องราวของความรู้สึกของลุงแดงที่จะมีการผลักดันเรื่องของสมุนไพรไทยนี่แหละ ไปสู่ระดับสากลเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลย ความรู้สึกสุดท้ายของลุงแดงรู้สึกยังไงบ้าง ภูมิใจแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ฮะ
ครับก็ต้องขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ลงมาส่งเสริมสนับสนุนด้วยลำพังที่ผมเดินมาคนเดียวมาไม่ได้ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยเช่น
อืม
กระทรวงพาณิชย์นะฮะผ่านไปทางพาณิชย์จังหวัดอุดรแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมผ่านไปทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับช่วยมากเลยครับช่วยประชาสัมพันธ์ทำให้เห็นว่าการพัฒนาของสมุนไพรไทย ที่เป็นภูมิปัญญาคนโบราณสืบทอดสู่รุ่นกันมาเนี่ยอย่างยาวนานได้ถูกเปิดเผยและนำมาเสนอให้เป็นประโยชน์ต่อ
ครับ
สังคมประเทศไทยและประชาโลกได้ประชาชนชาวโลกได้เนี่ยนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยครับซึ่งมีของดีแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่านางแซงเนี่ยผมกล้าพูดว่าเป็นพืชชนิดเดียวที่เป็นเอกลักษณ์เป็นพืชท้องถิ่นของประเทศไทยครับที่อื่นอาจจะมีขึ้นบ้างแต่ไม่มีฤทธิ์ตัวยาเท่ากับของเรามาใช้ประโยชน์เท่าของเราไม่ได้ครับอันนี้ก็ต้อง
อืม
เป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศแหละครับว่า
อืม
เรามีดีอยู่ครับเราช่วยนำเสนอกันไปเพื่อ ประโยชน์นะครับในการที่ ใช้สมุนไพรไทย ในการที่จะดูแล ความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะลุงแดงนะคะหรือคุณมงคลรัตน์ตะวันเดือนนะคะผู้สืบทอดภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้านนางแสงนะคะที่มาให้ความรู้กับเราเยอะทีเดียวค่ะลุงแดง
ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่เห็นไหมฮะว่าสมุนไพรไทยของเราภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดมาจากรุ่น
อืม
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะฮะบรรพบุรุษของเราเลยแล้วก็มาถ่ายทอดถึงยุคปัจจุบันแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ระดับสากลได้เลยทีเดียวครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่านางแสงที่คุณลุงแดงบอกว่าโอ้โหมีสรรพคุณเรียกว่ามากมายแล้วก็สามารถนำมาใช้ในแพทย์แผนปัจจุบันได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเบาหวานแผลกดทับต่อไปจะไปได้ไกลแล้วก็จะเป็นเรียกว่าสมุนไพรที่มีชื่อเสียงอย่างเหมือนโสมของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยหรือถั่งเช่าของจีนไหม
อืม อืม ครับ อืม พออ่าพอ ถึงโสมก็นึกถึงเกาหลีใช่ไหมอ่า
อ่าเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันนะคะในส่วนของนางแสง
ครับ